ออทิสติก โรคนี้เป็นกลุ่มของโรคที่มีสาเหตุมาจากความผิดปกติของสมอง แต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นสมองส่วนใด ที่ทำให้เกิดความบกพร่องของพัฒนาการด้านภาษาและสังคม โดยความรุนแรงของแต่ละโรคในกลุ่มแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพัฒนาการทางภาษา IQ และความผิดปกติอื่น ๆ ที่พบร่วมด้วย จากการสำรวจพบว่า เด็กเป็นออทิสติกมีแนวโน้มสูงขึ้นในทุกประเทศทั่วโลก และพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง ในผลสำรวจเด็กที่ป่วยพบว่า กลุ่มเสี่ยงจะอยู่กลุ่มที่แม่มีปัญหาระหว่างตั้งครรภ์ มีปัญหาระหว่างคลอด หรือหลังคลอด อย่างเช่น สมองของลูกทำงานผิดปกติ เนื่องจากการติดเชื้อ อุบัติเหตุ หรือได้รับสารพิษ เช่น สารตะกั่วหลังคลอด เป็นต้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กกลุ่มเสี่ยงจะเป็นเด็กพิเศษทุกคน และเด็กที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็อาจเป็นเด็กออทิสติกได้เช่นกัน เด็กออทิสติกกลุ่ม low function การให้การช่วยเหลือบุคคลออทิสติกกลุ่ม low function เด็กออทิสติกเป็นเด็กที่มีความผิดปกติด้านอารมณ์และสังคม มีสภาพการรับรู้และการปรับตัวหรือพัฒนาการด้านนี้น้อย ครูการศึกษาพิเศษรุ่นเก่าๆ มักจะให้คำจำกัดความว่า ไม่มองหน้า ไม่สบตา ไม่พาที ไม่ชี้นิ้ว การที่เด็กกลุ่มนี้อยู่คนเดียว ไม่ชอบพบปะพูดคุยกับคนแปลกหน้า และมีอาการอย่างอื่นปะปนอยู่ด้วยหลายลักษณะ บางคนเลยจัดกลุ่มอาการนี้เป็นออทิสติกสเปกตรัม กลุ่มออทิสติกนั้นไม่เกี่ยวข้องกับสติปัญญาหรือ IQ ดังนั้นจะเห็นเด็กกลุ่มนี้บางคนมีความสามารถในการจดจำได้มากกว่าเด็กปกติ และสามารถแยกแยะภาพได้อย่างแม่นยำ บางคนมีทักษะการคิดคำนวณได้อย่างรวดเร็ว บางครั้งจะเห็นเด็กกลุ่มนี้มาแสดงความสามารถตามสื่อบ่อยๆ ในบางครั้งทำให้คนทั่วไปมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับลักษณะหรือธรรมชาติของเด็กกลุ่มนี้ ในออทิสติกกลุ่มที่มีปัญหาหรือความสามารถต่ำ คือกลุ่ม low function บางคนไม่มีความสามารถและไม่มีภาษาที่จะสื่อสารกับบุคคลอื่น ไม่สามารถบอกความต้องการและแสดงอารมณ์ความรู้สึกใดๆออกมาได้ ทำให้การเรียนรู้หรือการสื่อสาร ตลอดจนการใช้ชีวิตของเด็กเอง หรือญาติพี่น้องและครอบครัว ประสบความยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง การสอนเด็กออทิสติกกลุ่ม low function เพื่อให้เขาช่วยเหลือตนเองได้หรือกระตุ้นพัฒนาการทางด้านอื่นๆ ที่ยังพอเหลืออยู่ให้พัฒนา เพื่อขจัดข้อจำกัดทางอารมณ์ สังคม ภาษา และการสื่อสารที่บกพร่อง ให้คืนกลับมาสูงสุดเท่าที่ศักยภาพของเด็กจะทำได้ ซึ่งได้มีการคิดค้นรูปแบบ วิธีการสอนมากมาย ได้ผลดีบ้าง วิธีอาจปรับปรุงบ้าง หรือได้ผลดีกับออทิสติกบางกลุ่ม ส่วนบางกลุ่มก็ต้องหาวิธีที่เหมาะสมใหม่ และการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนต่อไป วิธีการให้การช่วยเหลือเด็กออทิสติกกลุ่ม low function 1. ฝึกพ่อแม่ให้มีทักษะการพัฒนาตามขั้นตอน 2. พฤติกรรมบำบัด เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ ฝึกให้ช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันได้ 3. ฝึกพูดโดยนักอรรถบำบัด 4. การศึกษาพิเศษ 5. ในเด็กที่มีความสามารถสูง และสติปัญญาดี อาจเรียนร่วมกับเด็กปกติได้ 6. การรักษาทางยา ในเด็กที่มีสมาธิสั้น ชัก อาการซึมเศร้า 7. ฝึกอาชีพ
Goodbye.